ในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสองบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วย และเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเพราะว่าเราจะไปถึงพระบิดาของเราสิ่งที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรานะคะในภาษาอังกฤษบอกว่า ขอนะคะในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้นเพื่อว่าพระบิดาจะได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร ถ้าเราทำในนามพระเยซูใครได้รับเกียรติคะ พระบิดาได้รับเกียรติ และพระเยซูจะไม่รีบทำเหรอ ขอให้พูดออกมาเราจะรีบทำนะคะสิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้นเมื่อเราใช้นามพระเยซูทำใครทำคะ เราจะทำในสิ่งนั้นพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ทำเพราะว่าเราทั้งหลายคือร่างกายของพระเยซู ถ้าดิฉันเอามือไปฟาดแล้วดิฉันใคร สมมุติไปตีเขาเนี่ยตำรวจมาบอกว่าคุณทำไมไปตีเขานะคะหรือผู้ใหญ่เนี่ยมาพูดกับดิฉันที่บอกไม่ค่ะมือค่ะไม่เกี่ยวนะคะดิฉันบัตรประชาชนก็แค่มีตรงนี้เองได้ไหม พระเยซูคริสต์ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราเป็นร่างกายของพระองค์ เพราะฉะนั้นให้เรารู้และทำไมพระองค์จึงบอกว่าเราทำงานที่ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ เพราะว่าพระองค์จะไปหาพระบิดาแล้วพระองค์ก็ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา ความสามารถของพระวิญญาณมันไม่ใช่ความสามารถของเราใช่ไม่ใช่ เมื่อเราสั่งในนามพระเยซูพระเยซูถือว่าพระองค์สั่งเอง เมื่อฤทธิ์อำนาจการรักษาของพระองค์ก็คือฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราก็จะพุ่งออกมาเลยทันทีนะคะ ดังนั้นเราพูดยังไงก็ตามหาย เราต้องเชื่อนะคะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และอยากให้พี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและมากขึ้นเพราะว่าในยุคสุดท้ายเราจะต้องทำมากมายเลยเราจะไม่ว่างเลยนะคะ จะมีคนมาหาตลอดเวลา